หมอครับเชิญครับครับเชิญนั่งครับเชิญ
พี่หมอตรงนี้ พี่หมอเชิญลงบันไดค่ะ พี่หมอนั่ง
ชั้นสองกระไดชั้นสอง
แค่หมออยู่ข้างบน นี่อยู่ข้างบนแล้วเขาก็เดินลงมารอ เขาไปเดินรับสหภาพมีปัญหาอะไรอีก ให้ดับ พี่หมอคะที่มายื่นวันนี้มายื่นในประเด็นไหนคะเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของรถไฟอ่ะ
ครับวันนี้ผมร่วมกับสหภาพแรงงานการรถไฟ แล้วก็ดรสามารถ ลาภโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ มายื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ยับยั้ง การประมูลโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือและสายอีสาน เหตุผลก็คือว่าการเขียน ที โอ อาร์ เป็นการเอื้อประโยชน์ยักษ์ใหญ่ห้าบริษัท และการประมูลมีห้าสัญญา ก็เท่ากับว่าห้าสัญญาก็คือกระจายไปแต่ละบริษัท และมันการเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเหล่านี้ เราวัดได้จากผลการประมูล ถ้าคิดราคาหนึ่งร้อยบาท ลดไปได้แค่แปดสตางค์ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันไปเข้าทุจริต เมื่อเปรียบเทียบกับการที่สมัยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคอสช.มีการประมูลรถไฟทางคู่สายใต้ในปี หกสิบ ซึ่งโครงการนั้นแค่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้าน สามารถประหยัดงบประมาณไปได้ สองพันสามสิบเก้า ล้าน ถ้าคิดเป็นก็คือร้อยบาทลดไปได้สูงถึงห้าบาทหกสิบหกสตางค์ แต่เทียบกับโครงการสายเหนือสายอีสานหนึ่งร้อยบาทลดไปได้แปดสตางค์ และยิ่งโครงการมีขนาดใหญ่ฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้าน ลดไปได้แค่หนึ่งร้อยหกล้านบาท ดังนั้นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย เขียน ที โอ อาร์ เอื้อห้าบริษัทยักษ์ใหญ่ และประมูลโครงการ แยกเป็นสัญญาห้าสัญญา แต่ละบริษัทก็กระจายกันไป บริษัทละหนึ่งสัญญา นี่เป็นการบ่งบอกชัดๆว่าคุณกำลังเอื้อให้มีการทุจริตเกิดขึ้นครับ
ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขามีการประมูลไปแล้วมันจะสามารถล้มการประมูลได้หรือคะ
ผมเชื่อว่าท่านนายก ท่านต้องตัดสินใจฮะ
คือมันไม่มีคำสั่งม สี่สิบสี่แบบเดิมที่จะไปยกเลิกยกเลิกได้
มันมันมีระเบียบอยู่ฮะมันมีรายละเอียดของขั้นตอนอยู่ คือการทุจริตถ้าจับได้เนี่ยมันมันระงับยับยั้งได้หมดฮะ
ตรงนี้ถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีความเคลื่อนไหวยังไงแล้วจะทำยังไงต่อไปคะ
ผมเชื่อว่าท่านนายกท่านจัดการผมเชื่อว่าอย่างนี้เพราะวันนี้การทุจริตมันชัดเจนฮะ คุณทำ ที โอ อาร์ เอื้อห้ายักษ์ใหญ่แล้วก็ประมูลห้าสัญญาแล้วก็แต่ละบริษัทก็กระจายกันไป มันชัดเจนฮะ
ในเรื่องของ มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ ที โอ อาร์ หรือว่าสเปค ต้องกำหนดว่าต้องเป็นบริษัทชั้นหนึ่งซึ่งมันอาจจะมีเพียงห้าบริษัทนี้หรือเปล่าคะที่มันมีคุณสมบัติที่สามารถที่จะเข้าประมูลได้
ทุกอย่างมาดูที่เจตนา คือถ้าคุณมีเจตนาที่บริสุทธิ์เนี่ยมันมีวิธีการเขียน ที โอ อาร์ ที่เอื้อให้หลากหลายบริษัทมีการแข่งขัน แล้วมันสามารถทำให้มีการประหยัดแล้วก็ ลด งบประมาณของแผ่นดินได้ ย้ำนะครับ มันมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ที่สามารถทำได้ ก็คือแนวทางที่สายใต้ทำไว้
ก็คือวิธีการยังไง
ก็คือคุณก็ เขียนสัญญาเพื่อลดขนาด ที โอ อาร์ จากไซส์ สองหมื่น กว่าล้าน ที่สายใต้ทำไว้ก็คือไซส์ประมาณสัก หกถึงแปดพัน ล้าน แล้วก็แยก อนัตสัญญาณออกไป เปิดกว้างให้มีการแข่งขัน ผมเชื่อว่าทำแนวทางสายใต้มันก็จบเลยฮะ นี่คือเราเสนอท่านนายกตามแนวทางนี้ฮะ
เหมือนว่าให้ทำเป็นโครงการย่อยๆเพื่อที่แบบจะให้บริษัทที่คุณสมบัติที่ไม่ได้เป็นชั้นหนึ่งสามารถเข้าได้อย่างนี้เหรอคะ
คือมันมันไม่ใช่ชั้นหนึ่งฮะ คือบริษัทที่มาตรฐาน คือสายใต้เขาก็มาตรฐาน เจ็ดพันล้าน แปดพันล้าน หกพันล้านเนี่ยก็ถือว่ามาตรฐาน แต่คุณกำลังทำไซส์ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ถามว่าจะมีกี่บริษัท ผมย้ำนะฮะ ถ้ามีหนึ่งสัญญา ห้าบริษัทแข่งกันเรารับได้ แต่วันนี้คุณกำลังหลอกประชาชน คุณเขียนให้เป็นแบบบริษัทที่ยักษ์ใหญ่เลย แต่ปรากฏว่าคุณมีห้าสัญญา ก็ห้าบริษัทก็ไปเกลี่ยเสียกัน มันจึงไม่แปลกนะว่าทั้งสายเหนือและสายอีสาน ร้อยบาทลดได้แค่แปดสตางค์เหมือนกันหมด
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ เออโอเค ผมขออนุญาต นิดหนึ่งนะฮะฝากเรียนท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยนายกนะฮะ เพราะทราบว่าท่านนายกมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ และท่านก็มีการประกาศวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวาระแห่งชาติในการปราบปรามการทุจริต แล้วก็ผมเชื่อว่าการทุจริตเนี่ยบางครั้งมันมีวิธีการที่แยบยล ดังนั้นโครงการประมูลรถไฟทางคู่สายเหนือสายอีสานเนี่ยมันชัดเจนว่ามันส่อการฮั้วประมูลเกิดขึ้น ก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนท่านนายกเพื่อให้ดำเนินการ เป้าหมายของเราก็คือหนึ่ง ให้ ระงับยับยั้งโครงการนี้ เอ่อโทษโทษนะฮะเป้าหมายก็คือให้ยกเลิกการประมูลครั้งนี้ และนำไปสู่การเขียน ที โอ อาร์ ใหม่ เราเสนอให้เขียน ที โอ อาร์ ในยุคที่ท่านเป็นคสช.ยุคนั้นท่านทำได้ดีมากในปี หกสิบ และผมเชื่อว่าถ้ามีการแก้ไข ที โอ อาร์ เปิดกว้างให้มีการแข่งขันมากขึ้น ประเทศชาติจะประหยัดและได้ของมาตรฐานเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
พี่หมอมีเอกสารไหมคะ
อ๋ออ๋อมีมีแจก
ค่ะได้ได้
แจกเลยก็ได้นะ ได้ได้ได้ แจกมอเตอร์
ว่าที่นายกรัฐมนตรีนะเพราะคนที่เป็นหัวหน้าพรรคเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีหมดเพราะต้องเสนอชื่อกกต
นี่ นี่นะหมอดูทำนายไปแล้วนะ
หมอดูวัดไหนพี่จะได้ไปดูบ้าง
เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดู
ฮะ เป็นความรักความหลังตั้งแต่สมัยปีสี่สี่ ปล่อยปล่อยให้เราไป
ไม่ขอถ่ายเอกสารหน่อยได้ไหมครับพี่ อ๋อ สำหรับบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ขณะนี้บรรยากาศที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ทางด้านของนายแพทย์วรงค์คุณผู้ชมวันนี้ได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยมีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นตัวแทนออกมารับหนังสือเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งประเด็นหลักๆของ ของการมายื่นหนังสือในวันนี้ก็เพื่อให้มีการทบทวนการประมูล โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าทางคู่สายเหนือและสายอีสาน และก็ให้มีความการตรวจสอบความไม่โปร่งใสที่อาจจะเกิดขึ้นในการประมูลครั้งนี้ และเมื่อสักครู่ได้มีการ ยื่นหนังสือไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ผมนิติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าว The Reporters ขอสิ้นสุดการรายงานสำหรับบรรยากาศที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ไว้เพียงเท่านี้สำหรับช่วงนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ